สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกับการ gen รูปภาพด้วย Comfy Ui นะครับโมเดลวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ในส่วนของตัว Qwen Image นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาในส่วนของตัวการเพิ่ม LoRA เข้ามานะครับ แล้วก็จะทำให้ภาพเนี่ยที่เรา gen ออกมาเนี่ยมีความสมจริงมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัว LoRA ผมเนี่ยนะครับ ผมจะใช้ LoRA ถึง สอง ตัว เพราะว่าผมได้ลองทดสอบแล้วเฮ้ยมันสมจริงมากแสงอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ความความสมจริงของของสิ่งภาพที่เรา gen มาเนี่ยมันโอเคมาก เดี๋ยวมันวันนี้มาดูกันว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมแปะใต้คลิปก็ไปเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราเปิดตัว Comfy Ui มาเรียบร้อยใช่ไหมอย่าลืมนะครับนะ อย่าลืมอัปเดต on นะนะครับก่อนที่จะทำอะไรเพราะว่าตัว Comfy Ui แล้วก็ node ต่างๆ เขามีอัปเดตเรื่อยๆนะครับเราจะได้โปรแกรมเราจะได้ทันสมัยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว Comfy Ui ในส่วนของตัวโปรแกรมด้วยอย่าลืมอัปเดตด้วยนะครับ โอเค เมื่อพร้อมแล้วนะเมื่อพร้อมแล้วนะนะครับให้ไปที่นะครับตรงนี้จะเห็นหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะ ผมมีทำคลิปก่อนหน้าหน้าตาจะไม่ใช่อย่างนี้ใช่ปะเอออันนี้ผมอัปเดต Comfy Ui มันก็เลยมีการเปลี่ยนหน้าตาแบบนี้นะครับอ่าโอเคสำหรับใครที่ปุ่ม run นะครับอยู่ข้างล่างแบบนี้ใช่ไหมรู้สึกว่ามันรำคาญตาใช่ปะเอายกขึ้นมาข้างบนได้ ตรงนี้นะลากไว้ตรงนี้แล้วก็ปล่อยมันอยู่ข้างบนนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเกะกะข้างล่างนะแล้วคุณจะเห็นว่าตรงเนี้ยเพิ่มเข้ามาเห็นปะอ่าไว้เพื่ออะไรเพื่อสมมติเป็นอย่างนี้ อ่าเผลอเผลอเลื่อนมาอย่างเงี้ยเอา workflow ไปไหนนะ workflow เราหายไปไหนนะครับ กดเข้าตรงนี้ปุ๊บจบเลย ง่ายเลยตรงนี้ อ่านะครับโอเค ทีนี้ไปเริ่มเลยนะครับ ไปที่ตรงนี้ครับโลโก้ Comfy Ui นะจากนั้นก็ไปที่ browse template เหมือนเดิมนะนะครับจากนั้นให้ไปที่ image นะนะครับแล้วจะมีในส่วนของตัว Qwen image นะครับ text to image แล้วก็ล่าสุด Qwen image มี image edit มาแล้วนะ เดี๋ยวคลิปถัดไปก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง test แล้วก็เดี๋ยวมาแชร์วิธีการใช้งานกับเพื่อนๆกันนะครับ ตรงนี้อ่ะวันนี้เรามาที่ Qwen image นะครับ ตรงนี้ระบบจะถามหาตัวโมเดลตรงนี้เราไม่ได้ใช้ตัวโมเดลทั่วไปของเขานะ เราจะใช้เป็น GGUF ซึ่งถ้าเกิดใครทำคลิปอ่าทำที่ตามคลิปผมก่อนหน้าแล้วนะก็จะมีโมเดลอยู่ละ ก็ให้ใช้โมเดลตัวนั้นได้เลยนะครับ ยกเว้นแต่ LoRA เพื่อนๆต้องโหลดมานะครับ LoRA นะ แต่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ โอเค เปิดมา Workflow จะเป็นอย่างนี้ default ใช่ไหมนะครับเดิมทีมันจะไม่มี LoRA ใช่ป่ะ เออ มันจะไม่มีตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น LoRA เนี่ย มันจะมีอ่าสีขึ้นแบบนี้ใช่ป่ะ ให้เรากด Ctrl B นะ Ctrl B หรือไม่ก็ หรือไม่ก็คลิกขวา แล้วก็กด bypass นะ อ่า ก็จะเห็น LoRA ทำงานแล้ว คือถ้ามันเป็นสีชมพูเมื่อกี้ มันจะถูก bypass ก็คือมันจะไม่ทำงาน มันจะวิ่งผ่านไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวโมเดล LoRA เนี่ยนะครับ ผมมีในส่วนของตัวเอ่อ สี่ step แล้วก็ แปด step ซึ่งใหม่ล่าสุดเป็น แปด step แล้วก็เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง ผมเลยแนะนำให้เพื่อนๆเลือกเอ่อแปด step ดีกว่า แต่แต่เดี๋ยวผมวางลิงก์ทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆจะลองไปใช้ สี่ step ก็ได้หรือ แปด step แล้วแต่ แต่จริงๆผมแนะนำแปด step นะครับ มันก็จะละเอียดภาพจะละเอียดขึ้นนะครับ เมื่อเลือกเรียบร้อยปุ๊บตรงนี้โอเค model strength ก็เป็น หนึ่ง ปกติไปนะครับนะตรงนี้ลบทิ้งไปก็เอาเอาตัว prompt เรามาใส่ โอเคครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับตัวโหลดโมเดลนะมันเป็นตัวโหลด diffusion นะครับ diffusion model ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสำหรับคนที่ใช้เขาเขาใช้การ์ดจอตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จิกขึ้นไปนะ แต่เรา low V RAM หรือจะใช้ในส่วนตัวโมเดล GGUF นั่นเอง ก็ทำการลบทิ้งได้เลยนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกครับ แล้วพิมพ์คำว่า GGUF นะครับ จากนั้นไปที่ตรงนี้ครับ อันแรกเลย Unet Loader กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเจอกับโมเดลตรงนี้ Loader เข้ามา จากนั้นให้เลือกโมเดลนะครับเป็น Qwen Image นะครับของผมเป็น เค สี่ เอ้ย โทษที คิว สี่ เค เอส GGUF นะ ก็เลือกให้ตรงนะครับ เลือกโมเดลให้ตรงนะ อย่าลืมนะ ไปเผลอเลือก Flux Krea นี่จบเลยนะนะครับ ดูดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่มีหลายโมเดลโหลดเก็บไว้เนี่ย มันอาจจะไปเผลอติ๊กตัวอื่น อาจจะต้องระวัง เพราะว่า GGUF เนี่ยผมมีทั้ง Qwen มีทั้ง Flux มีทั้ง Wan สองจุดสอง เยอะแยะมากมายนะตรงนี้ก็เลือกให้ถูก จากนั้นก็ลากชี้ไปที่โมเดลตรงนี้ อ่า เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไอตัวคลิปผมอธิบายก่อน ตรงนี้เนี่ยการ์ดจอผม สิบสอง จิก มันสามารถรันตัว Qwen สองจุดห้า เจ็ด บี เอฟ พี แปด ที่ติดมากับ Official ได้เลย แต่ถ้าของเพื่อนๆแรมต่ำกว่า สิบสอง เช่น แปด จิก อันนี้ผมอาจจะไม่แนะนำ มันอาจจะขึ้นแรมเต็มนะครับ ดังนั้นให้เพื่อนลบตรงนี้ออกไปนะครับ สมมติลบไปแล้ว อ่ะ ผมก็ผมขยับมานี้แล้วกันนะ สมมติว่าลบไปแล้ว ก็ทำการเพิ่มก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า GGUF เหมือนเดิม แล้วก็เลือกในส่วนของตัวนี้ครับ Clip Loader GGUF กดเข้าไปหนึ่งครั้ง อ่า มันจะเป็น node มาอย่างนี้ใช่ไหม จากนั้นก็เลือกในส่วนของตัว GGUF ของตัวเอง อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีโหลดตัว Qwen Image ที่ว่าเป็น GGUF ที่เป็น Text Encoder ไว้ ที่เป็น Clip Loader ไว้นะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็เลือกของเพื่อนๆเองนะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัวแรมแปดจิก ผมเป็น สิบสอง ผมก็เลยใช้ตรงนี้ได้ จากนั้นก็ชี้มาที่ตรงนี้ เอาคลิปชี้มาที่ตรงนี้อันนึง ชี้มาที่ตรงนี้อันนึง เนี่ยสองตรงนี้พอ ชี้มาที่สองจุดนี้นะครับ อ่า ที่เหลือก็เรียบร้อยนะครับ โอเค สมมุติว่าตรงนี้คือ GGUF ของเพื่อนๆละอ่ะ ให้มองให้มองแบบนั้นแล้วกัน สำหรับใครที่ใช้แรมต่ำกว่า สิบสอง จิกลงไปนะ อ่าก็ให้มองประมาณนี้ หลักการคล้ายๆกันนะครับ ต่อไปรูปภาพนะครับ Latent Image ก็จะผมใส่เป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ แล้วกันนะครับ จะได้ไวต่อการ gen นะ ให้ให้เพื่อนๆดู ส่วนใครจะปรับสูงเป็น Full เอช ดี ทู เค อะไรก็แล้วแต่ปรับได้ แต่เวลาจะเพิ่มขึ้นนะ ตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ส่วน VAE ใช้ตัวเดิม Qwen Image เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมบอกก่อนว่า Model Sampling Aura Flow เนี่ย มันเอาไว้ปรับแสงความมืดความสว่างนะครับ เช่นถ้าเกิดคุณ gen เอ่อรูปภาพเกี่ยวกับตอนกลางคืน หรือตอนเกี่ยวกับพวกอยู่ในห้องอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยอ่าที่ที่แสงเข้าน้อยให้เพิ่มเป็น ห้า แต่ถ้าอยู่ข้างนอกสว่างอยู่แล้วให้เป็นค่า default เขาเลยนะครับก็คือ สามจุดหนึ่งศูนย์ หรือ สามถ้วนๆก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้อ่าแล้วก็ในส่วนของตัว K sample ตรงนี้นะครับ แน่นอนว่าเราใช้เอ่อ LoRA เป็น แปด step ใช่ไหมเราก็เลือก step ตรงนี้เป็น แปด ตาม LoRA เลย เพราะว่า LoRA มันช่วยอยู่แล้วนะมันช่วยทำให้ภาพสวยอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น gen ตามนี้เลยนะ config เลือกเป็น หนึ่ง พอนะครับอ่าที่เหลือก็ปกติ ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง gen รูปภาพที่ยังไม่ได้ใส่ LoRA ตัวที่ สอง นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันความสวยงามมันจะเพิ่มขึ้น หรือยังไงหรือสไตล์มันจะเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นแบบ basic ก่อนนะครับ แต่เพียงแค่เรามีอ่า Qwen Image อ่าแปด step นะครับ ตรงนี้มาช่วยนะครับ โอเค เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วทุกอย่างถูกต้องโอเค เพื่อนๆก็สามารถกด Ctrl Enter หรือกด Run ข้างบนนี้ได้เลยนะ ก็รอสักครู่นะครับ ก็เช็คจาก ซี เอ็ม ดี ได้ ก็เดี๋ยวมันก็คงโหลดไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เราจะดูตัว log จากตัว ซี เอ็ม ดี ได้ใช่ปะที่เราย่อไว้ใช่ไหมเรายังดูผ่านตัวโปรแกรม Comfy ยู ไอ ได้ด้วยนะ โดยกดตรงนี้ครับนะครับ Bottom Panel กดเข้าไป นี่มันจะเด้งมาแบบนี้เหมือนกันเลยเหมือนกับ Command เลยนะเผื่อใครไม่อยากย่อเปิดไปเปิดมา ก็ดูจากตรงนี้ได้เลย โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ได้รูปภาพมาผมมองว่าโอ้โห มันสวยจริงๆนะครับสมจริงเลยนะตรงนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแสงไฟมีเปลวไฟแล้วก็มีควัน background ก็เป็นในส่วนของตัวเหมือนตะวันกำลังจะตกดินนะนะนะครับหรือกำลังขึ้นผมไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าสองอย่างนี่แหละไม่ขึ้นก็ลง แต่ว่าเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเอ้ยอ่ากำลังชงกาแฟใส่แก้วนะครับมีมีกาแฟอยู่ในแก้วกำลังจะกินกาแฟ แล้วก็มีก่อไฟกองไฟมีตั้งแคมป์ด้วยเห็นปะอ่าแล้วก็มีวางวางผ้าไว้ตรงนี้นะครับคนก็น่าจะอยู่ตรงนี้ประมาณว่ากำลังถ่ายวิวอะไรอย่างเงี้ยอ่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว LoRA ตรงนี้ถือว่าใช้ได้เลย ภาพออกมาสวยนะตรงนี้นะใช้ได้เลย ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ LoRA ตัวที่สอง ซึ่ง LoRA ตัวที่สองเนี่ยผมแนะนำนะถ้าเกิดใช้ สอง ได้เพื่อนๆใช้ สอง ไปเลย เพราะว่าตัวที่สองเนี่ยมันจะเป็นในส่วน realistic ก็คือเหมือนประมาณว่าเอ่อภาพที่ออกมามันเป็นมันจะเป็นสไตล์มือถือถ่ายอะเหมือนมือถือเราถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะวิธีทำนะครับก็คือตรงนี้เหมือนเดิมแหละนะเป็นโครงสร้างเดิม เพียงแค่คลิกขวาตรงนี้นะครับ LoRA Loader นะแล้วก็โคลนนะ มันก็จะได้ชุดหนึ่งมา Copy มานะครับ หรือ double click แล้วพิมพ์คำว่า LoRA Load แล้วเลื่อนมาหาข้างล่าง LoRA Loader Model Only นะครับเอาจริงก็คลิกขวาโคลนง่ายสุด แต่ว่าผมบอกไว้เพื่อเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเอ้ยการเพิ่ม LoRA Loader Model เนี่ยมันเพิ่มตรงไหนอะไรยังไงอ่านะครับโอเค เมื่อได้มาแล้วปุ๊บนะครับ ตรงนี้ให้ทำการเลือกก่อนเลยนะครับ เลือกตัว ที่มีชื่อว่า Real Life Simulator Set Sensor ตรงนี้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เหมือนเดิมนะครับ เป็น LoRA ตัวที่สอง Strength Model ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเป็น default เลยนะครับ ตรงนี้นะวิธีการเพิ่มคือหลักการทำงานนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะวิ่งเข้าโมเดลก่อนใช่ไหมแล้ววิ่งเข้า LoRA นะครับเห็นเห็นเส้นปะอ่า จากนั้นวิ่งเข้าที่เอ่อ sampling aura four ที่ปรับแสงสว่างใช่ปะอันนี้คือกรณีที่มี LoRA ตัวเดียวถูกปะจากนั้นมันจะวิ่งเข้า K sampler แล้วก็วิ่งเข้า VAE decode มาเป็นรูปภาพให้เราตรงนี้ ทีนี้เราจะมาเพิ่ม LoRA ตัวที่สองนะครับ ไม่ใช่เป็นการลากแบบนี้นะครับ ไม่ใช่นะผิดนะทำการตัดตรงนี้เลยโมเดลตรงนี้เข้ามาที่ LoRA ตัวที่สอง จากนั้นตรงนี้มันยังเชื่อมอยู่ก็เลือกโมเดลตรงนี้มาเชื่อมตรงนี้แทน อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นปะอ่า สายเชื่อมโยงแบบนี้ หลักการก็คือ GGUF LoRA หนึ่ง LoRA สองเอ่อ Aura โฟร์ K Sampler VAE decode แล้วก็เป็นรูปภาพให้เรา อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพหลังจากที่เพิ่ม LoRA ตัวที่สองนะครับ Control Enter ได้เลยครับก็รอสักครู่นะครับ ตรงนี้เวลาที่ gen เนี่ยจะเพิ่มจากเดิมมาหน่อยนึงนะนะครับ แต่เป็นหลักวินาทีแหละนะครับเอ่อเพราะว่ามันมีการประมวลผลเพิ่มเข้ามาไงนะครับ แล้วก็มีการส่งสไตล์ LoRA เข้าไปที่ตัว K-Sampler ด้วยก็เลยใช้เวลาเพิ่ม แต่ผมมองว่าถ้าเกิดมันสวย ภาพมันโอเค เหมือนมือถือเราถ่าย ผมมองว่ามันโอเคนะ เพิ่มเวลานิดหน่อยไม่เป็นไร โอเค ก็โหลด K-Sampler เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอ decode แป๊บนะครับ โอ้โห คุณดูภาพเมื่อกี้กับเมื่อกี้นะ นี่คือ Qwen Image กับ LoRA แปด Step อย่างเดียว LoRA ตัวเดียว นี่คือ LoRA อ่าแปด Step แล้วก็ Realistic ที่ผมเพิ่มไปตัวที่สอง คุณดู เห็นไหม ต่างไหมครับ ต่างไหม อันนี้คมชัดนะ ดูดูไฟดิ คุณซูมเข้าไปดูดิ นะ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำไงว่า เฮ้ย เอา LoRA สองตัวดีกว่า อันนี้มันเหมือนมันจะเบลอๆนิดนึงนะ สังเกตปะเออ ระยะไกลอ่ะ แล้วก็กองไฟเนี่ย มันจะเบลอๆนิดนึง แก้วกาแฟด้วยซ้ำไป หินด้วยนะเบลอๆนะ นะครับ แต่พอมาตรงนี้ปุ๊บ โอ้โห นะครับ เนี่ยซูมมาเห็นฟองกาแฟเลยนะ อ่า แล้วก็ไฟชัดเจนนะครับ ตรงนี้ต้นไม้อะไรก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีเปลวควันอะไรขึ้นไปเงี้ย ก็ถือว่า ถือว่าค่อนข้างสวย แล้วก็ไอตัวหญ้าตรงเนี้ยมันก็ถือว่าชัดอยู่นะครับ สมจริง เหมือนกับมือถือถ่ายเอาง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลองดูรูปคนกันบ้างว่ารูปคนจะเป็นยังไงนะครับ โอเค และนี่ก็คือรูปคนนะครับ โอเค ชัดแจ๋วเลยนะครับ สว่างนะครับ อ่า เป็นรูปคนแล้วก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้คอม gaming นะครับ แล้วก็เป็นจอคอมเปิดอยู่ มีตุ๊กตาข้างบน มีแสงไฟนีออนจากคอมสะท้อนเข้ามานะครับ แล้วก็เห็นไหมครับว่าแสงจะสว่างอยู่ที่ตัวคน เพราะว่าเหมือนประมาณว่ากำลังถ่ายรูปอยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็ถือว่าชัดแจ๋วเลยตรงนี้นะครับ เอาเอาง่ายๆครับ ผมตั้งแต่ตัวโมเดล Qwen Image เข้ามาเนี่ย ผมไม่ได้กลับไปใช้ตัว Flux Model อีกเลยนะ เพราะว่ามันชัดมาก แล้วบวกกับอะไรครับ LoRA เพิ่มเข้ามาตัวนี้ผมบอกเลยนะ ยังไงผมก็แนะนำต้องเพิ่มตัวนี้นะนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปการ์ตูนอนิเมะบ้างจะเป็นยังไงนะครับ โอเค และนี่ก็คือรูปการ์ตูนแอนิเมะนะครับ ตรงนี้ก็สวยงามชัดเจน จะเห็นว่า background ข้างหลัง ผมไม่ได้สั่งเป็นแอนิเมะทั้งหมดไง ผมสั่งโฟกัสแค่แค่แค่ตัวละครใช่ป่ะ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าไอตัวตึกข้างหลังเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่แอนิเมะอะมันเป็นเหมือนตึกจริงๆเนอะวะเออ เพราะอะไร เพราะว่าเราใส่สไตล์ LoRA realistic เข้ามา real life เข้ามา อ่า นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากให้เป็นทั้งหมดเป็นแอนิเมะทั้งหมดอ่ะ คุณต้องใส่ cover ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตึกรถให้เป็นแอนิเมะตามด้วยลงลงท้ายด้วยแอนิเมะทั้งหมด มันก็จะเป็นแอนิเมะทั้งหมด แต่ตรงนี้มันมีมันจะมีเหมือนแบบเหมือนเหมือนของจริงเข้ามาแจมด้วยอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้ผมมองว่าโอเค ใช้ได้ work เลยนะคุณดูแม้กระทั่งเส้นตีเส้นเลยเห็นไหมมีรอยขีดข่วนเห็นปะที่แบบว่าใช้งานจริง มีรถเหยียบมีอะไรขูดอะไรก็ว่าไปเป็นเหมือนชีวิตจริงแล้วอะเออแบบประมาณนั้นแล้วก็เงาของรถอะไรก็ก็ work ก็ใช้ได้นะเงาของคนก็สะท้อนกับกระโปรงหน้ารถ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับโหลดทุกอย่างมาครบแล้วก็ลองปรับนะเอามาใช้ตามที่ผมดูแล้วก็ในของตัว Workflow เนี่ยผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ไปดาวน์โหลดอะไรให้เรียบร้อยนะติดขัดปัญหาอะไร gen ภาพไม่ขึ้น หรือว่าแม้กระทั่ง gen มาแล้วเป็นขึ้นสีดำหรือภาพไม่ชัดภาพเบลอ หรือแปลกๆก็ก็ลองคอมเมนต์มาสอบถามดูได้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมว่างผมก็จะแนะนำตอบเพื่อนๆไป โอเค ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ วันนี้คงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ